อ่ะ ทักทายสบายดีพี่ๆ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวโตเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว
สวัสดีพี่น้อง ป้าลุงเอาอาตะไคร้ตั้งไกล
<laughs>
นี่ก็ ลานประตู มายาม <laughs> โอ้ หลายเดือนเติบหายหัวไปก็ยังปัญหากับมามื้อนี้
บ่ได้มาเยี่ยมยามเอายมแต่โดนเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้อยู่ว่างๆก็เลยเดินทางมาแก่งกระเบาเด้อพี่น้องมาเล่น
ตัดตอก บัดก้นเพื่องพี่น้องเอ้ย
ตัดตอกมาคนเครื่องบ่ บ่าวโตดหากาสิเดินทางมาฮอดเด้อพี่น้องก็เลยนั่งเล่นนำอายมเพิ่น บ่ได้มาแต่โดนเนาะอายมเนาะ
ประมาณเดือน2เดือน3เดือนไปเนาะ
เออบ่ได้มาตั้งแต่พูดเลยพี่น้องเอ้ย
แต่รถพ่อเพิ่นนั้น <coughs> บ่มีพอละ
<laughs> พี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนนั้น <coughs> เพิ่นมาเรื่อยอยู่ เป็นกลุ่มเป็นก้อนมาจบเจืออยู่แต่ก่อนนั้นข้าพ่อบ่มีรถใหญ่นะ ฮับมาให้กัน
<laughs>
<laughs> พี่น้องเอ้ย เป็นอะไร ครอบครัวเนาะ ไผก็พอไผ
ให้ก็พอไปเนาะอายม
พอไผพอมัน
แม่เลยพี่น้องเอ้ย
ตีละ
ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปเล่นบ้านสังลี่กันหน่อยหนึ่งพี่น้องไปเยี่ยมยามไปเบิ่งเนาะเฮือนเป็นจังไดเนาะ
สั่งนี่ก็ผมบุกเกี่ยวเข่า
<laughs> ยังบ่มีเวลามาเพิ่นก็เกี่ยวข้าวได้สังลี่
<laughs> หน้าสองธง เห็นหน้าสองธงพี่น้อง
เฮ็ดหน้าซองทงตายได้สี่หาคนเฮ็ด จ้างนำบ่ อย่าเพิ่นจ้างนำเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเดี๋ยวจังหน่อยสิมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเล่นบ้านสังลี่หน่อยหนึ่งพี่น้องไป บ่ได้มานานเลยเป็นจังไดเฮือนเพิ่นเหมือนมอดกินหมดแล้วบ่จัก <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้มานานเลยเด้อ เงียบเหงาข้างนอกเฮือนเพิ่น ไปเบิ่งเครื่องปลูกนั่นแหละพี่นางหนึ่งเพิ่นว่า ถ้าไปแกงกระบอกแล้วไปเบิ่งให้หน่อยเด้อเพิ่นว่าเครื่องปอกเครื่องปลูกเป็นจังได ลมๆพี่น้องมื้อนี้ เงียบเหงาพี่น้องเอ้ยบ่มีคนอยู่ เงินบ้านล่างเลยเนาะบ่มีไผอยู่ โอ้เงียบคักพี่น้อง มันพอเนาะ ห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ไปเครื่องปอกเครื่องปลูกเพิ่น โอ้เป็นงามเลยพี่น้อง ใบยังก่อนนี่ ใบผักกะเพราพี่น้องเอ้ยเวลาเห็ดของกอกของกินเนาะ มีแต่นี่บ่ ยอดมักถั่วเพิ่นแห้วเลย แห้วเลยพี่น้องเอ้ย บ้านช่างลี้เนาะ บ่มีคนอยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังบ่ได้แล้วงานเลย โอ้ย คิดถึงความเก่าเด้พี่น้อง ความหลังเนาะ ตอนเฮ็ดใหม่ๆ พี่น้อง พากันนั่งเล่นอยู่นี่แหละ ช่วงนั้นก็ขึ้นเฮือนช่างลี้เนาะ พากันนั่งเล่นอยู่นี่แหละพี่น้อง คิดถึงความหลังเนาะ บ่มีคนอยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ย กี้นี่ก็เอาแม่เพิ่นมากะม่วนเด้พี่น้อง มีรถใหญ่นะ มานอนหลอกนอนเล่นอยู่นี่ พูดคุยเล่นกันสบายหูสบายตาเด้พี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ย มีโอกาสมาแวะเล่นพี่น้องเนาะ บ่ได้มานานพอสมควรแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเยี่ยมยามมาเบิ่งให้เป็นจั่งใดเนาะ ว่ามอดกินหมดแล้วบ่พี่น้อง <laughs> บ่ได้มาตั้งนานเนาะ พี่น้อง ไปพี่น้อง บัดนี้มาแวะเล่นหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปเล่นนำอาอึ่งก่อนพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะ เฮ็ดยูทูบพี่น้องเอ้ย พอดอกพอได้อยู่บ่ ไปพี่น้อง <laughs> พี่น้อง มาแล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะ สบายดีพี่น้อง สบายดี
อาอึ่งแฟมิลี่เนาะ
สบายดีอ้ายในลูก สบายดีลูก สบายดี
อาแจ็ค
สบายดีอ้ายโต
สบายดี FC ตัว
อันนี้ก็ อาแจ็คบ่วะ ลืมเลย
พุทธศิลป์
พุทธศิลป์
มาพี่ร้อย
โอ้ พี่น้อง
มาไว้
ลูกอาอึ่ง
มาไว้ ไว้ สบายดีกล้องอ้ายมา
สองคนเพิ่นไปไสซะอาอึ่ง
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนบ่สองคนน่ะ มื้อนี้โรงเรียนเข้าเนาะ
เขา อันนั้นก็เข้าคือกัน หากยัง
เข้าคือกันพี่น้องเอ้ย
หากแบบฝากซื่อๆ นะ
ฝากซื่อๆ บ่นี่
ฝาก
โอ้ ยังบ่ คนฝรั่งบ่พี่น้อง เห็นบ่
สบายดีกล้องอ้ายไป สบายดี สบายดีป่ะ
อันยังใส่นี่อาแจ่มบ่ ลืมเลยเฮาก็
ใบเฟิร์นน่ะ
ใบเฟิร์น โอ้ย ลูกหลานหลายเลยพี่น้อง บ่จื่อชื่อเลย
สบายดีอ้ายไป สบายดี FC ไอ้ตัวนะ Channel เนาะ
น้องใบเฟิร์นเนาะ
ฝากช่องพ่ออึ่งแฟมิลี่หน่อยเด้อสิ
<laughs> เว้าได้เลยติเนาะ
กำลังเฮียนเว้า
กำลังเฮียนเว้า กำลังเฮียนเว้า เอาอาเพิ่นไปไสอาจร
ไปหาหน่อไม้กับ
หาหน่อไม้บ่
กุดจิหล่อนำ
โอ้ ไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
กินข้าวก่อน บอกอ้ายเด้อ ซื้อแม่นอะไร ซื้อแม่นอะไร อันบาดมือ
อ้าว บ่ อาเอิงเห็นไปเยี่ยมยามบ้านบ่มื้อน่ะ เห็นไปบ้านบ่
บ้านแม่เฒ่าบ่
เออ แม่นแหละ
ไป 5-6 มื้อนะ ไปเยี่ยม
ไปเที่ยวบ้านพี่น้องเอ้ย เห็นเอาเพิ่นไปอยู่
หลายปีแล้วบ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่น เพิ่น
หลายปีเลยเนาะ
กลับมาก็พอดีเกี่ยวข้าวเลย เกี่ยวมาบ่ได้
แล้วแล้วสิบ่เกี่ยวข้าวซะนี่ เห็น
ยังแต่บ่ทันได้สุกทางหน้าทาง
เหลือเท่านี้บ่
ครับ ด้านหลังยังน้อยหนึ่ง
เหลือหน่อยหนึ่งเนาะ
เกี่ยวไปแล้วส่วนหนึ่งแล้ว ปั่นแล้วมื้อนั้นได้ 10 สอบแล้ว
ได้ 10 สอบ โอ้ ข้าวเปลือกติ หรือข้าวเปลือก 10 สอบ พอแต่เท่านี้บ่ บ่ได้เฮ็ดแถวนาหว่างใหม่บ่
บ่ กับด้านหลัง
อ๋อ ด้านหลัง
เก่า เก่า
เรียกว่าเฮ็ดแถวนั้นนำบ่คือว่าแต่ละเทื่อเห็นเฮ็ดว่าแถวนั้นน่ะ
บ่หน้าเขาก็บ่งามเฮ็ด
เฮ็ดอันนั้น
มัน จังได๋ปีนี้มัน
อืม
สิขยายอีก
ย้ายเอาอีกเนาะ
บ่นะ ขนาดบ่กุ้มกิน10 20สอบบ่กุ้มกิน
ผมกิน
อย่าเหยียบ40สอบก็บ่กุ้มกิน
เออ
เพื่อเป็ดเพื่อไก่เพื่อหันคนนี้
เป็นจั่งใด YouTube ได้อยู่บ่พอได้อยู่
โอ้
<laughs> เอาเงิน
วิวบ่อยากปานใด
วิวบ่ปานใดแหละ
2-3 เดือนจังได๋เทื่อหนึ่งมัน
2-3 เดือนได้เทื่อหนึ่งบ่ เฮาก็ประมาณนั้นแหละ2-3 เดือนบ่ได้เทื่อหนึ่ง วิวมันบ่สู้ขึ้นพี่น้องเอ้ยก็ได้พอได้กินเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ พอได้ใช้จ่ายเนาะเฮ็ด YouTube พี่น้องเอ้ย
ยูทูบเบอร์หลายมื้อเนาะ
ยูทูบเบอร์ฝั่งลาวนี่หลายเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคลิปเรามันบ่ดีอีหลีส่วนมากก็ยากเนาะคนสิเบิ่งเนาะเนาะ
แม่นเฮาบ่แม่นสายไปนะเฮาสายในครอบครัวนะ
ต้องแบบ แม่นแหละพี่น้องเอ้ย เขาแบบสายไปแบบนั้นเนาะ
โอ้หาเลาะถ่ายแต่คลิปคนอื่น
แม่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ ผู้ติดตามส่ำนี้คนเบิ่งส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วบางคนว่าผู้ติดตามเป็น
แม่น
30,000 40,000ก็คนเบิ่งนำ2-3,000แล้วเห็น หลายช่องอยู่พี่น้องเอ้ยที่บ่ตัวเห็นเนาะ เอาเด็กน้อยนี่กลับบ่หรือว่าเพิ่นอยู่โรงเรียนถึงตอนแลงเพิ่นจั่งกลับบ่
จักหน่อยไปเอา
เพิ่นได้ไปเอาอยู่บ่นี่
เที่ยวไปรับไปส่ง เพราะว่า
อืม
ช่วงนี้ก็ เอื้อใหญ่เพิ่นก็ออกไปหน้าเกี่ยวข้าวทางร้านนี่เขาก็
อืม
ยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเขาเที่ยวไปรับไปส่งเด็กน้อยมันบ่มีบ่อนกินข้าวกินน้ำนะ เที่ยวไปรับไปส่ง
บ่เพิ่งบ่ได้สิออกรถใหม่นี่นะ
เขา <laughs> เลยว่ารถแต่ลุงเอาให้ไปแล้วซื้อซาเล้งเก่า
บ่ได้ออกรถใหม่บ่นี่
ใส่ตัวเก่า ยัง
ยังบ่ได้ออกพี่น้องเอ้ย มีวางแผนว่าสิออกอยู่บ่นี่
โอ้ยไปถามคร่าวๆเบิ่งซื้อท่องเที่ยวมีเงินมีคำเมื่อวานนี่ไปซะโน่อยู่
ไปอยู่บ่
ไปอยู่ แพง
เออแพงบ่
สำของเจ้านี่50ปลายพันรถสดๆคันว่ามือสองก็
ป๊าดโธ่
เหยียบ30,000ปลายไป37,000 36,000
ป๊า 37,000พู้นบ่ แพงเนาะ
แพง
ตอนนี้เงินบาทขึ้นเด้อพี่น้องมันเฮ็ดให้เงินลาวนี่ถือว่า
เว้ากัน
แพงเด้อพี่น้องเอ้ย แพงเนาะ
แพง
เราซื้อตั้งแต่นั่นผู้ใด ดาวเอาตั้งแต่น่ะผู้ใดตั้งแต่เงินบาทยัง
คันสิดาวก็ได้อยู่
อยู่ 350,000
ต่อก่อนซับของเจ้านี่ก็ระดับ8,000
8,000บ่
แต่เดือนมันจะสิหลายปีแล้วโอ้ยดาวให้ยุ่งยากเนาะโอ้ยเฮา
<laughs>
บ่มีรายได้เนี่ยโอ้ย หาเฮาสิหัวบ่ได้ดอก
หาเอาสิว่า วิวบ่ขึ้นเนาะเนาะ วิวบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยก็2-3
นี่แหละ
เดือนผู้เพื่อสิได้เทื่อหนึ่งเนาะเนาะ วิว400-500พี่น้องเอ้ย
คนติดตามอยู่เนาะใครกว่า
ยังดี ก็ยังดีอยู่เนาะ
ยังดีแหละ
ใครก็เราไปเฮ็ดงานก่อสร้างเด้อเนาะเนาะหรือว่าแบบ สิว่าแบบใดพี่น้องเอ้ย
นั่นเฮาก็ได้ถ่ายคลิปนำเนาะเฮ็ดเวียกในครอบครัวนำเด้
หลายๆอย่างได้มีเวลาแหน่แต่ว่าเฮ็ดงานก่อสร้างนี่ค่ำบ่ได้สิได้เห็นหน้าลูกเนาะ
แม่
มาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็ขอจบขอลาพี่ๆ FC ไปก่อนเด้อพี่น้อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโตด Channel นี่เด้อ อาพุทธชิน สบายดีลุงป้าแหน่เร็ว
สบายดีลุงป้าน้าอา
บ่าวโตดบ่ได้ซื้อขนมมาเด้อพี่น้องแต่ไกลเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งสิให้หลานเพิ่นออกไปซื้อเอาพี่น้อง ในนอกทางนี่แหละ ไปซื้อในข้างฮ้านนี่แหละ เพราะว่าเดินทางมาไกลพี่น้อง ขุมมันหลายนะพี่น้อง มันโตนตุ๊บๆ <laughs> ย่านขนมปิวไปหมดพี่น้องเนาะ กะต่ารถหน่อยๆหนึ่งพี่น้อง ไหนไปซื้อเอาเด้อ <laughs> เอาลาไปก่อนพี่น้อง พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี